ที่ตั้งของเทศบาลเมืองเขารูปช้าง เลขที่ สามสามสาม หมู่ที่ สิบ ถนนกาญจนวนิช ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราได้เลือกมาสัมภาษณ์ที่เทศบาลเมืองเขารูปช้าง ซึ่งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ โดยพวกเราได้เลือกสัมภาษณ์ในโครงการส่งเสริมสุขภาวะและลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เป็นการเปิดห้องเรียนพ่อแม่ เพื่อช่วยส่งเสริมบทบาทครอบครัวและชุมชนในการสื่อสารกับบุตรหลานในเรื่องเพศค่ะ
มีโครงการจะมีรายละเอียดโครงการ การวางแผนโครงการ การปฏิบัติตามแผน การประเมินผลและการปรับปรุงผลตามโครงการ
หน่วยงานเทศบาลเขารูปช้าง เป็นเทศบาลเมืองซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ตำบลเขารูปช้าง ในอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา มีลักษณะเป็นเมืองปริมณฑลที่รองรับการขยายตัวของเทศบาลนครสงขลา เพราะตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเทศบาลนครสงขลา โดยมีเพียงคลองสายเล็กๆกั้น เดิมถูกจัดตั้งขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วจึงยก ฐานะขึ้นเป็น เทศบาลเมืองในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันในเขตเทศบาลมีประชากร สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน มีเขตเลือกตั้งทั้งหมด สาม เขต
เพื่อมานั่งคิดอะไรตรงนี้
เป็นอะไรหรือเปล่า
พอดีกำลังเครียดเรื่องการตั้งครรภ์อยู่ ไม่ทราบว่าเพื่อนพอจะมี รู้จักหน่วยงานไหนบ้างที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์
เพื่อนรู้ไหมว่าที่ที่เทศบาลของรูปช้างเขามีเกี่ยวกับโครงการนี้ด้วยนะ
ใช่ ที่นี่อ่ะมีโครงการเกี่ยวกับส่งเสริมสุขภาวะและลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นด้วย เดี๋ยวเราจะพาเธอไปรู้จักกับพี่ๆกันดีกว่า
โอเคได้ขอบคุณมากเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับพี่ๆโครงการกันนะคะ
ก็ชื่อชุติพันธ์สุริแสงนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนกองสวัสดิการสังคมที่เทศบาลเมืองเขาลูกช้างที่นี่ค่ะ
ค่ะภัสสรชินบุญนะคะ เป็นนักพัฒนาชุมชนชำนาญการค่ะ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองเขาลูกช้างค่ะ
ค่ะ เนื่องจากเพื่อนมีปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์ค่ะและหนูก็เลยอยากรู้ว่ารายละเอียดของโครงการนี้ค่ะมีหน่วยงานหรือว่าวิทยาศาสตร์อะไรเกี่ยวข้องบ้างคะ
เหตุสืบเนื่องมาจากมีอยู่ในช่วงที่ว่าเรารับนโยบายรัฐบาลมาในเรื่องของการ ให้รับลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้รับคัดเลือกจากเชฟรอน โดยที่เชฟรอนนะคะเขาก็ ไปจ้าง มูลนิธิ Path to Health ซึ่ง ในในส่วนนี้มันก็ตรงกับ ยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับชาติ
การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญนะคะ โดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาวะเยาวชน ซึ่งจะเติบโตไปเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคต และสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะ พี่ซะเป็นหนึ่งในคุณแม่ที่เข้าร่วมกิจกรรม ผู้ใหญ่คุยเปิดใจลูกหลานปลอดภัย ของโครงการส่งเสริมสุขภาวะเยาวชนในจังหวัดสงขลา เล่าให้ฟังว่าความเปลี่ยนแปลงหลังจากเข้าร่วมอบรมกับโครงการมาแล้วสี่ครั้ง จากเคยเป็นคนอารมณ์ร้อน ก็พยายามควบคุมอารมณ์ให้เย็นลง และพยายามปรับตัวเข้าหาลูกมากขึ้น ผลที่ได้คือทำให้ลูกมีพฤติกรรมก้าวร้าวลดลง ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวก็เริ่มดีขึ้น นอกจากทำงานกับพ่อแม่ผู้ปกครองโดยตรงแล้ว โครงการยังได้พัฒนาแกนนำเยาวชนเพื่อสื่อสารกับเยาวชนด้วยกัน สามารถให้คำปรึกษาที่ถูกต้องกับเพื่อนๆ ที่กำลังเผชิญปัญหาในเบื้องต้นได้
ด้วยรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็คือการพูดคุยก็จะคอเดียวกัน มันเหมือนกับว่า ยกตัวอย่างเหมือนฝนถ้าไปคุยกับผู้ใหญ่ก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าคุยกับเพื่อนก็จะหลุดโลกไปเลยอีกแบบหนึ่งก็จะจะเปิดใจคุยกันมากกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นอายุในรุ่นราวคราวเดียวกัน
การจัดทำขึ้นได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมเลือกภาพในความคิดของพ่อแม่ ว่าเป็นแบบใดสำหรับลูก โดยมีภาพให้พ่อแม่เลือกว่า ในมุมมองของพ่อแม่เป็นแบบใดสำหรับลูก และเลือกภาพอีกครั้ง ว่าในมุมมองของลูกพ่อแม่เป็นแบบใด สอง กิจกรรมเส้นชีวิต โดยมีเส้นชีวิตตามช่วงวัยของอายุ มีการให้พ่อแม่วางพฤติกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ ในช่วงอายุของลูก เพื่อพ่อแม่จะได้มีความเข้าใจลูกมากขึ้น ซึ่งกิจกรรมที่ทางโครงการจัดทำขึ้น เพื่อให้พ่อแม่เปิดใจคุยปัญหาเรื่องเพศให้เป็นเรื่องที่ไม่น่าอาย โดยเรื่องเพศนี้ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้น แต่รวมไปถึงพัฒนาการทางเพศ พฤติกรรมทางเพศ ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรพูดคุยกับลูกตั้งแต่เริ่มต้น
แต่งตั้งเป็นทีมทีมทำงานเลย มาจากทั้งภาครัฐภาครัฐอย่างเหมือนเทศบาลหรือพมจหรือสาธารณสุข หรือเหมือนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ชวนเข้ามาร่วมภาคเอกชนก็เหมือนเชฟรอนเขาก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ภาคประชาสังคมสังคมก็จะมีมูลนิธิคืออย่างนี้ค่ะเราก็ชวนเข้ามาชวนมาร่วมกิจกรรมแล้วก็แต่งตั้งเป็นคณะทำงานแล้วก็เวลาเวลาเราจะ ทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกลุ่มนี้ค่ะเข้ามาช่วยช่วยกันเหมือนระดมความคิดเสนอความเห็นแล้วก็วางแผนกันค่ะ เหมือนกิจกรรมในเรื่องของการเปิดห้องเรียนพ่อแม่เราก็ขยายไปตามกลุ่มในพื้นที่เราอะค่ะเราจะ ทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกลุ่มเนี้ยค่ะเข้ามาช่วยช่วยกันเหมือนระดมความคิดเสนอความเห็นแล้วก็วางแผนกันค่ะเป็นโครงการที่ที่ทำร่วมกับหลายภาคส่วนเหมือนกิจกรรมในเรื่องของการเปิดห้องเรียนพ่อแม่เราก็ขยายไปตามกลุ่มในพื้นที่เราอะค่ะก็วิทยากรที่ผ่านการอบรมเนี่ยก็สามารถที่จะไปดำเนินการจัดจัดกิจกรรมนะคะ
ก็จะมีการประเมินแล้วก็บวกกับดูในเรื่องของสถิติอัตราการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอะไรแบบนี้เพราะว่าพอเรารับขึ้นทะเบียนเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเราต้องยอมรับว่าเรื่องแบบนี้คือแต่ละครอบครัวเขาจะไม่เปิดเผยอยู่แล้วเพราะว่ามันเขาอาจจะมองว่ามันไม่สมควรอะไรแบบนี้แต่ว่าพอมันมีเงินอุดหนุนตัวนี้ก็คือเหมือนถ้าคุณอยากได้รับสวัสดิการนี้คุณก็ต้องมาขึ้นทะเบียนทำให้เทศบาลเรามีข้อมูลตัวนี้มากขึ้นแล้วก็ดูเปรียบเทียบได้อะไรแบบนี้ค่ะว่าในแต่ละปีเนี่ยเหมือนกับจำนวนเนี่ยแม่วัยรุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลง
เพียงแต่ว่าเราเพิ่ม เพิ่มกิจกรรมที่มันหลากหลายมากขึ้นทำโครงการก่อนวาเลนไทน์ทำปีนี้เป็นปีที่สองแต่เราทำในเรื่องเชิง เชิงป้องกันเชิงป้องกันต้องปรับเหมือนกันในตัวเราเราต้องยอมปรับถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะบอกห้ามนะผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวใช่ไหมคะห้ามมีไม่ได้เรามีห้ามมีเพศสัมพันธ์อะไรเนี้ยอายเขาอะไรแบบเราเปลี่ยนแต่ตอนนี้วิธีการทำงานอ่ะเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนโดยบอกว่ามีได้นะคะมีได้เพศสัมพันธ์แต่มียังไงให้ปลอดภัยต้องป้องกันนะคะต้องใช้ถุงยางต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่เพิ่มก็คือเดี๋ยวนี้คือเหมือนกับปัญหาเมื่อก่อนคือเราจะเน้นในเรื่องสุขภาวะทางเพศใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรามองว่าปัญหาของวัยรุ่นมันมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเพศอย่างเดียวเพราะว่าด้วยสังคมอะไรที่มันเปลี่ยนไปหลายๆอย่างเนี่ยปัญหาวัยรุ่นมันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตเหมือนโรคซึมเศร้าเรื่องการบูลลี่อะไรแบบนี้ก็คือมันมันมีมากขึ้นเนอะในปัจจุบันอ่ะก็คือเราก็จะเล่นในเรื่องของสุขภาพจิตของวัยรุ่นเพิ่มขึ้นไปด้วยอะไรแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็คือการปรับปรุงโครงการของเราก็คือจะเป็นการเพิ่มกิจกรรมให้ทันกับยุคสมัยมากขึ้นหรือทันกับปัญหาของวัยรุ่นมากขึ้นอะไรแบบนี้แล้วก็ปรับรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยคือไม่ให้มันจำเจส่วนใหญ่เราจะเป็นจะเป็นกิจกรรมที่จะอยู่ในรูปแบบอื่นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยเหมือนกับเขารู้สึกสนุกแล้วก็ได้รับอะไรจริงๆจากโครงการ
เป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ไปศึกษาขอคำแนะนำจากพี่ๆรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกได้ความรู้และได้นำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ เวลามีเพศสัมพันธ์ก็ต้องระวังป้องกันและรู้จักวิธี การแก้ปัญหาต่างๆ
ก็ถ้าเป็นแล้วก็สามารถมาศึกษา
จากการไปสัมภาษณ์พี่ๆเกี่ยวกับโครงการส่งเสริมสุขภาวะและลดการตั้งครรภ์วัยรุ่นนะครับ จะเห็นได้ว่าโครงการนี้ผลตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆครับ เปอร์เซ็นต์การตั้งครรภ์จากวัยรุ่นลดลงจากแรกๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนปัจจุบันเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับ และทุกๆเคสพี่ๆจะคอยติดตามตลอดเวลากลุ่มของพวกเราเลือกโครงการนี้เพราะปัจจุบันวัยรุ่นประสบปัญหาเหล่านี้เยอะครับ และไร้ที่พึ่ง หากใครต้องการ ความช่วยเหลือสามารถติดต่อพี่ๆได้ที่หน่วยงานเทศบาลเมืองเขารูปช้างกองสวัสดิการครับ
ประโยชน์จากโครงการส่งเสริมสุขภาวะและลดการตั้งครรภ์วัยรุ่น หนึ่ง วัยรุ่นที่กำลังเผชิญปัญหา เช่น กังวลว่าจะติดโรค ตั้งครรภ์ ซึมเศร้า หรือวัยรุ่นที่กำลังตั้งครรภ์ หรือกำลังเลี้ยงลูก หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ได้รับคำปรึกษาและส่งต่อเพื่อรับความช่วยเหลือเป็นรายบุคคล สอง พ่อแม่ผู้ปกครองที่กำลังดูแลบุตรหลานในชุมชน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ได้รับการทำความเข้าใจและส่งเสริมให้สื่อสารในเชิงบวก
พวกเรานิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนาสาขาบริหารงานตำรวจและกระบวนการยุติธรรม ขอขอบคุณพี่ชุติมันและพี่ทั้งสองที่มาให้ความรู้ในวันนี้ขอบคุณค่ะ